สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวเป็นเอ่อสินค้าที่นนท์ขายนะคะ ก็คือสบู่นั่นเองเราซึ่งเราก็ได้ลองซื้อมาใช้แล้วนะคะ เป็นสบู่ผิวขาวนะ คือเราลองมาใช้แล้วแบบกลิ่นมันหอมมากนะคะ แล้วก็ เออมันดีจริงๆนะคะ มันนุ่ม ก็เลยจะเอามาให้ดูนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เป็นแบบนี้นะ Milk Coffee อันนี้ของชมพู่ฝากซื้อนะคะ แล้วก็คิตตี้ คิตตี้กับชมพู่นะ ก็ละห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ คุ้มมากๆเลย เดี๋ยวเออจะรับ เป็นสบู่ ลดสิวนะคะ คือเนยฝากสั่งนะคะ ก็ดี ดีใช้ดีมากๆเลย ก็ห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ใครสนใจไปซื้อได้ที่ร้านนนท์นะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้ง เอ่อ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร ชื่อ ไอ ดี ไลน์ ไว้ เอ้ย ไอ ดี ไลน์ ไปนะคะ เอ้ย ไม่ใช่ เอ้ย ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ ไม่แน่ใจ เอาชื่อ Channel ดีกว่าเนาะ แล้วก็ชื่อ ไอ จี เอ้ย เอาชื่อ Channel อย่างเดียวแหละค่ะ จำชื่อ ไอ จี ไม่ได้ นี่ ก็ใช้ดีมากๆนะคะ แล้วก็ นนท์อาจจะขายเป็นสินค้าแบบพวกนี้นะคะ บางครั้งนนท์ก็จะน่าจะเอามาขายอะไรอย่างนี้นะ คือแต่ถ้ามันมีคนสนใจจริงๆนะคะ ก็อะไรประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายค่ะ ก็อย่าลืมอุดหนุนสบู่ของนนท์ด้วยนะคะ บ๊ายบาย